เปิดตัวใหม่ oscal ประเทศไทยขนแท็บเล็ตมาลดราคาเยอะมากพลาดไม่ได้เลยนะทุกคนมีแต่รุ่นที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะลองไปดูได้เลยนะครับ oscal เป็นแบรนด์สินค้า ไอ ที เป็นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเป็นแบรนด์ในเครือของ Blackview ที่จำหน่ายในประเทศไทยมาได้สักพักหนึ่งแล้วจึงจะมี product ที่คล้ายคลึงกันโดยจุดเด่นของ oscal ที่จะให้มากกว่าแบรนด์จีนอื่นๆคือเรื่องของแบตเตอรี่ประสิทธิภาพจอลำโพงและงานประกอบ oscal จึงเป็นแบรนด์ที่เหมาะกับสาย entertain ดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ที่ดูเป็นระยะเวลานานๆหรือเน้นพกพาเดินทางไปด้วยโปรโมชั่นวันที่ สิบ เดือน สิบ ที่จะถึงนี้เขาจะมีคูปองส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำทุกรุ่นทั้งร้านคูปองพิเศษเฉพาะวันที่ สิบ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นตอนนี้ผมก็มีแท็บเล็ตที่น่าสนใจมาแนะนำให้ทุกคนดูนะครับลองไปดูกันนะมาดูที่ตัวแรกกันตัวนี้ Oscal Pad สิบสาม แกะดูข้างในกันเลยสำหรับอุปกรณ์ในกล่องของรุ่นนี้นะครับมีปากกาแถมมาให้ด้วยสายชาร์จ Type C คู่มือแล้วก็อะแดปเตอร์เรียกว่าให้มาครบให้มาครบเราไม่ต้องหาอะไรเพิ่มอีกแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้มีฟิล์มกระจกแถมมาให้ด้วย นี่ มีไม่กี่รุ่นมีไม่กี่แบรนด์นะครับที่แถมฟิล์มกระจกมาให้แล้วดูนะเคสแถมมาให้อย่างดีเลยเคสพับได้ เห็นไหมใช้ได้ไหม ตัวนี้อยู่ใน rate หกพัน กว่านะครับ อันนี้ยังไม่รวมคูปองส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เหลือเท่าไหร่เนี่ย <laughs> มาดูสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้กันนะครับขนาดหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วแรม แปด กิก สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก หก กิก รวมเป็น สิบสี่ กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แบต เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ แบตเยอะมากกล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง สิบสาม ล้าน ทุกรุ่นของ oscal นะ เคสเขานี่ตรงมุมนี่ทำมาอย่างหนา ประมาณว่ากันกระแทกกันสะเทือนได้อย่างดีเลยแหละดูสิ รุ่นนี้ผมเคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ข้างบนให้ลองกดเข้าไปดูได้นะรีวิวนี่ละเอียดยิบเลยดูรูปทรง นี่ ใช้ได้เลยนะแล้วก็งานเขาแน่นมาก สามารถเวลาจับนี่รู้เลยนะครับงานแน่นไม่กอกแกกกอกแกกนะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำเลยนะตัวนี้ Oscal Pad สิบสาม ตัวนี้คือ Oscal Pad สิบ นี่ Oscal Pad สิบ เปิดดูเลย มีฟิล์มกระจกแถมมาให้ มีทุกรุ่นเลยนะในกล่องของรุ่นนี้ก็จะมีสายชาร์จคู่มืออะแดปเตอร์เคสของรุ่นนี้มาสีดำเลยนะครับ มาสีดำแบบนี้เลย ดูข้างใน สเปคคล้ายกับตัว Pad สิบสาม แต่รุ่นนี้ราคาถูกกว่า ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว แรม แปด กิก เพิ่มแรมเสริมได้อีก หก กิก รวมเป็น สิบสี่ กิก เหมือนกัน แต่ตัวนี้รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แบต หกพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง สิบสาม ล้าน เหมือนกัน โดยรวมดูคล้ายกันนะครับ แล้วก็จุดต่างกันก็คือในส่วนของรูปทรง คือขอบจะโค้งนะครับ เวลาจับกระชับมือ แต่เวลาที่เราเล่น เราก็ใส่เคสอยู่แล้วนะครับ แล้วให้ดูเคสนะ เคสจะเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะ ยังหนาเลยทุกคน ดูสิ ยังหนา มีงุ้มแบบกันกระแทกอ่ะ การใช้งานจริง หน้าจอ เสียง แบต อันนี้ทำมาดีจริง ตัวนี้ราคาอยู่ในเรท สามพัน กว่า Oscal Pad เจ็ดสิบ รุ่นนี้ผมก็เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวขึ้นลิงก์ข้างบนให้ สามารถกดเข้าไปดูได้ สามพัน กว่ามีอะไรบ้างนี่เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้กัน ตัวนี้ขนาดหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว แรม สี่ กิก สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก สาม กิก รวมเป็น เจ็ด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นี่ใช้ได้นะ บางแบรนด์ให้รอมมา หกสิบสี่ กิก รุ่นนี้ได้รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ตัวนี้แบต หกพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ นี่คือดีไซน์ของเขานะ อ่ะ ลองดูใกล้ๆ ดีไซน์กล้องแบบนี้ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล ตัวนี้ราคาย่อมเยามาก ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูน่าใช้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีฟิล์มกระจก อันนี้ อะแดปเตอร์ คู่มือสายชาร์จ ก็เรียกว่าถึงแม้จะเป็นตัวเล็ก แต่ของแถมก็ครบเหมือนเดิม นี่ดูนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะ ใครมีเด็กเล็กๆนะ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์มาก ชื่อรุ่นว่า Tab แปด Kids ดูรูปทรงไปดูตัวจริงกันเลยดีกว่า เป็นแท็บเล็ตขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เดี๋ยวให้ดูที่ตัวเคสก่อนนะ อันนี้คือเคสนะ ดูความหนา ดูความหนานะทุกคน ด้านหลังนี่ที่รองบิดได้ เราสามารถเอาวางแบบนี้ วางแบบนี้ วางแบบนี้ แบบไหนก็ได้ วางได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา วางได้ครบเครื่องมาก แล้วมาดูเคสของเขานะ โอ้โห ดูเคส อย่างหนาเลย เหมาะสำหรับการใช้งานของเด็กมาก การป้องกันนี่ครอบคลุม เป็นเหมือนโฟมอะทุกคน เป็นโฟมนิ่มๆ หนาๆนะครับ ผมว่าตัวนี้ซับแรงกระแทกได้ดี แล้วก็แอปข้างในนี่มีทำมาเพื่อเด็กโดยเฉพาะเลยนะ ชื่อแอปว่า iKids ตัวนี้เป็นแอปที่ทำมาเพื่อสำหรับเด็กเลยนะ เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูคร่าวๆนะครับ ในนี้ก็จะมีแอนิเมชันมากกว่า สองพัน เรื่อง และมีเกมฝึกทักษะภาษามากกว่า สามร้อย เกม เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูนะ โอ้โห เสียงนี้ดังฟังชัด ลองกดนะ
A B C M N O P M N O P
นี่ อันนี้ตัวพิมพ์ใหญ่นะ กดตัวพิมพ์เล็กก็ได้ โอ้โห เสียงน่าลงน่ารัก
A M N O P S T U V.
Z Z A.
เป็นไงโหเหมาะกับเด็กมากเลยทุกคนและไม่ใช่แค่เพลงนะทุกคนอันนี้ที่ผมรู้เพราะว่าผมกดให้ลูกเล่นเหมือนกัน ผลไม้นะครับนี่อย่างผลไม้นะลองดูนะ
Banana. Orange.
อ่ะมีถามด้วยว่าอันนี้คืออะไร
Apple.
<laughs> เป็นไงดีไหม
Watermelon.
เกี่ยวกับวาดรูประบายสีก็มีนะ มันก็ไม่ยากนะเขาก็จะมาแบบว่าให้เราระบาย ถ้าระบายเสร็จก็จะมีเสียงตึ้งตึ้งตึ้ง แล้วก็จะมีเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เห็นไหม แหมไอเราก็ระบายสวยซะด้วยสิ นี่เริ่มนะเริ่มแล้วนะ นี่คือวัวนะครับ เห็นเป็นวัวกันไหม ทำไมเป็นอย่างนี้ นี่เป็นวัวน่ารักเชียวอ่าอันนี้ในส่วนของตัว โอ้โห นี่เป็นไงเหมาะสำหรับเด็กเล่นมากทุกคนซึ่งถ้าบ้านใครมีเด็กเล็กๆอ่ะผมแนะนำตัวนี้เลยนะมันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการเรียนรู้เลยนะ เยอะมากดูดิ เนี่ยเยอะมาก บางครั้งให้ดูแต่ YouTube ก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับแต่อันนี้ผมว่าช่วยเสริมสร้างพัฒนาการได้ดีพอสมควรเลยนะในเรื่องของแถมก็จะมีฟิล์มกระจกสายชาร์จอะแดปเตอร์เหมือนกันเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับนี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะจากที่รีวิว oscal หลายๆรุ่นมาจุดเด่นของ oscal คือหน้าจอสว่างกว่ารุ่นทั่วๆไปและเสียงลำโพงที่ดังไพเราะซึ่งจะเป็นข้อดีที่ดูแค่สเปคออนไลน์จะไม่รู้เลยต้องได้สัมผัสแล้วก็ทดลองจริงตอนนี้ oscal ก็เปิดเพจใหม่กำลังเปิดเลยนะครับอยากชวนทุกคนให้มากดติดตามนะครับเพราะว่าเวลาที่มีโปรโมชั่นส่วนลดราคาพิเศษเราก็จะได้รู้ก่อนคนอื่นและเวลาที่ผมหาข้อมูลมารีวิวผมก็ดูจากเพจนี้แหละครับทุกคน ผมก็กดถูกใจแล้วนะใครที่ยังไม่ได้กดถูกใจนี่สามารถกดได้เลยนะครับดูโปรโมชั่นเปิดตัววันที่สิบนะ โอ้โหของแถมคูปองส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เราสั่งซื้อจากตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนี่มั่นใจในส่วนของเรื่องบริการหลังการขายได้เลยนะพร้อมศูนย์บริการหลังการขายในประเทศไทยและแอดมินตอบแชทตลอดอันนี้คือข้อดีสั่งซื้อสินค้าจากตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับผมจะบอกว่านอกจากแท็บเล็ตที่ดูน่าสนใจแล้ว oscal เขาก็มีสมาร์ทโฟนด้วยนะนี่เขามีสมาร์ทโฟนด้วยนะทุกคนและนี่คือ oscal S แปดสิบ หนึ่งหมื่นสามพัน มิลลิแอมป์ <laughs> แล้วราคาดีด้วยนะตัวนี้บอกได้เลยราคาดีตอนนี้ผมก็กำลังทดสอบเครื่องรุ่นนี้อยู่คิดว่าเร็วๆนี้ก็จะมีรีวิวออกมาตัวนี้น่าสนใจมากแล้วดูทรง นี่สวยไหม ดูขอบนะครับ ดูขอบนะ โอ้โห ขอบสีส้ม ดูสิ น่าสนใจมากตัวนี้ และผมจะบอกว่าไม่ใช่มีเฉพาะมือถือที่เป็นแนว rugged หรืออึกถึกทนแบบนี้นะ แท็บเล็ตก็มี นี่ดูดิ ดูใน store ของเขานะ ขนาดหน้าจอ สิบจุดสี่ นิ้ว Full เอช ดี Plus ความละเอียด สองจุดสี่ เค โห สองจุดสี่ เค เลยนะ หน่วยประมวลผลใช้ชิปเซ็ตของ Helio จี เก้าสิบเก้า แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แบต สองหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ แบตโคตรเยอะเลย ถ้ามีโอกาสก็จะหามารีวิวนะครับ ถ้าใครอยากดูรีวิวพิมพ์คอมเมนต์มารัวๆเลยนะ ดูดิ ดูรูปทรงนี่แนวอนาคตมากนะครับ โอ้โห สวยงาม ดูดิ ตอนแรกผมใช้ตัวนี้มา ผมว่าตัวนี้สวยแล้วนะ สักพักมีแท็บเล็ต อยากได้แท็บเล็ตแนวนี้อีกแล้ว ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตาม product ใหม่ๆในเพจของ oscal Thailand ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีสินค้าตัวใหม่ๆที่น่าสนใจมากันอีกเยอะเลย พร้อมกับโปรโมชั่นราคาพิเศษที่คุณพลาดไม่ได้เลยนะ และในส่วนของเรื่องโปรโมชั่นต่างๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ ถ้าใครสนใจก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรุ่นทั้งร้านไม่มีขั้นต่ำ